สวัสดีครับผมมาเจอกับอีกคลิปหนึ่งครับผม กับหมายธรรมชาติครับ คลองเล็กๆครับ หมายข้างทางคลองธรรมชาติครับผม กัดอย่างเดียว ดูครับว่าจะมีปลาไหม แต่ดูสำหรับหมายนี้แล้วน่าจะมีตัวครับ ก็ไม่แน่ใจครับเห็นหมายสวยๆอย่างนี้ก็ขอแวะตีดูก่อนครับผม น่ามีตัวจริงๆครับ เสียดายครับผม โดดโหยงเลย เสียงไม่ชัดก็ขออภัยด้วยนะครับผม ภาพไม่สวยก็ขออภัยครับมือใหม่หัดขับครับผม สำหรับหมายนี้ก็ข้างทางน้ำแห้งครับ น้ำแห้งเยอะครับผม แต่ก็น่าจะมี ตัวให้กัดอยู่ครับ ก็ ลองแวะครับเห็น น้ำก็ต้องแวะตีก่อนนะครับผม มีตัวไม่มีก็ลองดูก่อนครับ อาจจะมีปลาหลงเหลืออยู่ครับ อย่าไปมองข้าม หมายคลองเล็กๆ อากาศก็จะร้อนนิดนึงครับ เหงื่อตกทีเดียว เป็นหมายธรรมชาติมากๆครับอยู่ติดกับนาเลยครับไม่ใช่ถนนใหญ่นะครับเข้ามาในป่าลึกหน่อยครับ คนตีเยอะครับ ตีเยอะ เข็ดหมดแล้วครับปลา กัดแบบระแวงครับ ต้องอาศัยย้ำๆนิดนึงครับผม กัดอย่างเดียว มันต้องได้สักตัวละครับ ไม่ต้องกลัว ปลาธรรมชาติ ก็ไซส์เล็กครับน่าจะไซส์เล็กครับคลองไซส์ใหญ่น่าจะ เรียบร้อยหมดแล้วครับน่าจะตัวประมาณสองขีดสามขีดนี่แหละครับ ก็คลิปนี้ก็ไม่รู้จะได้ตัวหรือเปล่าก็ลองตีดูครับผม โอ้อือหือ มีแต่ตัวเล็กครับ กัดอย่างเดียว ตัวเล็กทั้งนั้น ขอบคุณครับผม